คุณผู้ชมครับเราไปชมกระทู้ถัดไปสั้นๆกันครับ
ก็ทราบว่ามีข่าวที่วัดแห่งหนึ่งแบบว่าประกาศห้ามเอาหมาแมวแบบไปปล่อยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากทราบว่าการที่พระปฏิเสธอย่างเงี้ยบาปไหมแล้วก็ทำได้ไหมอะค่ะ
ครับ รู้สึกว่าเร็วๆนี้จะมีโรคหัดหรือหวัดหมาหวัดแมวหัดหมาหัดแมวแล้วก็คนก็ตกใจกลัวครับพระอาจารย์แล้วก็เอ๊ะเขามีคำโบราณว่าห้ามฆ่าแมวฆ่าแมวเหมือนฆ่าเณรเพราะฉะนั้นก็เอาเณรไปปล่อยที่วัดซะเลยให้เป็นลูกพระเนี่ยนะครับพระก็บอกว่าอย่าอย่าหยุดแล้วโยมตกลงว่าใครผิดมากกว่ากันครับระหว่าง
อืม หลัก
ระหว่างฆราวาสกับพระครับ
อย่างเมื่อกี้ที่หนูถามเอ่อ
ครับ
ถามมาเนี่ย
ครับ
คืออยากคือคือถ้าตอบไปเราก็จะขาดปัญญาเอา
ครับ
เอาหลักธรรมดีกว่าธรรมะแก่นธรรมนะ
ครับ
สงเคราะห์ในสิ่งที่ควรสงเคราะห์
ครับ
ไม่สงเคราะห์ในสิ่งไม่ไม่ควรสงเคราะห์นี่คือหลักความถูกต้อง
อืม ครับ
ถ้าสงเคราะห์ในสิ่งที่ไม่ควรและไม่สงเคราะห์ในสิ่งที่ควรนี่ผิดปัญหาอยู่ว่าเราสงเคราะห์เรื่องนี้เอาสัตว์ไปสงเคราะห์เนี่ยค่าพื้นที่นี่มันเหมาะไหม
ครับ อืม
วัดมีกำลังไหม
ครับ
ใช่เราจะไปมองภาพรวมว่าวัดวารามทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นเขตอภัยทานนั้นเป็นปกติ
ครับ
อภัยทานนั้นเป็นเรื่องของโดยโดยธรรมอยู่แล้ว
ครับ
สำคัญบางครั้งเนี่ย พระท่านเนี่ย มดแมงไอ้ไอ้เห็บหมาเห็บแมวเข้าไปท่านนั่งภาวนากรรมฐานอาตมาเคยเคยพบปัญหานี้นะ
ครับ
แล้วสัตว์เหล่านี้รู้แล้วแต่เข้าไปแล้วนี่ก็ต้องอาศัยอยู่ในชายคาของพระ
อืม
ปีนป่ายอยู่ในโรงครัวแล้วพระนี่ไม่ใช่ไปตีแมวตีหมาได้
อืม ครับ
ท่านจึงพยายามจะห้ามของท่านเพราะท่านมีกำลังดูแลน้อย
ตีเห็บยังบาปเลยใช่ไหมครับตีเห็บยังผิดวินัยครับ
ไม่ได้ทุกอย่างทุกอย่างไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นขึ้นมาเนี่ยเราควรสงเคราะห์ท่านอยู่อย่างมีความสุขไหม
ครับ อืม
วัดเป็นที่มีความสุขสงบโดยกายวาจาใจ
ครับ
ท่านต้องการมีความสุขเราเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการไปปล่อยนี่เอ๊ะดูไม่ก็ถูกนะ
<chuckles>
เราไม่ใช่เอาของที่ดีไปให้ท่านในสุดแล้วใช่ไหมเป็นบาป
ครับ อืม
โทษตอนแรกเป็นบาปกับผู้กระทำถ้าเจตนาเอาสิ่งนี้ไปเราเอาสิ่งที่ไม่ต้องการไปทิ้งวัดเอาขยะไปปล่อยในวัด
ครับ ครับ ครับ
เอาสิ่งสกปรกไปไว้ในวัดเอาสิ่งที่ไปเชื้อโรคไปไว้ในวัด พระท่านเราไปเบียดเบียนพระเลยข้อที่หนึ่งสองถ้าถามกลับว่าและพระควรทำอย่างไรถ้าเกิดอย่างนี้
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับกำลังของท่านพระไม่ได้มาบวชเพื่อมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ครับ อืม
พระห้ามเกี่ยวข้องกับสัตว์เกลือกลั้วกับสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ตัวเมีย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนอย่างเดียว
ครับ
ไปขึ้นมาบางครั้งแต่ถ้าสัตว์เขาอยู่ในธรรมชาติของเขานั่นเป็นภาวะธรรม
ครับ
พระห้ามรับสัตว์เลี้ยง
อืมเขาเขาก็คงไม่มาประเคนหรอกครับเขาก็เอามาแค่ปล่อยในรั้วครับ
มีวินัยหมด ก็จะเพราะฉะนั้นมีวัดต่างๆที่เกิดปัญหามากมายจนที่สุดแล้วนี่เป็นภาระที่ท่านจะต้องมีการมีอาหารมีต่างๆมีทิ้งมีขว้างสิ่งเหล่านี้
ครับ
นั่นก็เป็นภาพหนึ่งที่จะต้องคิดร่วมกันในสังคมตรงนั้น
ครับ
จะบอกว่าผิดหรือถูกก็ต้องไปหาเหตุผลเองว่ามันสงเคราะห์ต่อกันหรือไม่
ครับ
สงเคราะห์ต่อกันหรือไม่ในทางที่เกื้อกูลเราต้องเข้าใจว่าตรงนั้นคือเขตบุญพระศาสนาแน่นอนแหละสัตว์ทั้งหลายเข้าไปนี่ถ้าพระถ้าแต่ถ้าหมาแมวก็เดินเข้าไปอาศัยและท่านไล่สินี่น่าจะผิด
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนนำไปปล่อยไปทิ้งในของนั้นไม่เหมาะไม่ควรคนที่นำไปนั่นน่ะผิด
ถ้าเขาเอาเลี่ยงบาลีก็คือเอาไปปล่อยแค่ประตู ไม่ได้เอาไปเข้าไปในเขตรั้วอย่างนี้
เชื่อเถอะว่ามันก็จะมีการสงเคราะห์กันโดยธรรม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมีการมาที่วัดอาตมาเกิดมามีมีคนมาขอไป
ครับ
คนมาขอไป เลี้ยงคนมาขอไปหรือแม้กระทั่งมันอยู่มันก็อยู่โดยสัญชาตญาณของมันวันหนึ่งนี่เขาก็มีความเกิดดับเป็นธรรมดา
อืม
สัตว์ กับวัดมันอยู่ร่วมกันมายาวนานแล้วโดยเฉพาะเมื่อกี้พูดถึงสุนัขสุนัขวัดสัตว์วัดนี่
ครับ แมวครับ <chuckles>
ขาดขาดหมาขาดแมวนี่วัด รู้สึกขาดไปอย่างนะ
ครับ
เข้าไปในวัดพอระฆังตีไหม
อืม
มันจะต้องมีหมาส่งเสียงแล้วหอนรับแล้ว
หอนรับ ครับครับ
เราก็ว่าไปผีมาแล้วอะไรก็ว่าไปตามความคิดความเชื่อกัน
<chuckles> ครับ
แมวอะไรก็แล้วแต่อยู่ตามโรงครัวมันทำหน้าที่ช่วยไล่หนู
ครับ
มันเป็นกระบวนการสมดุลสิ่งแวดล้อมที่ดีมากแต่ปัจจัยนี่ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นวันนี้ที่พูดคือเมื่อกี้คำถามเนี่ยที่ตั้งคือปัจจัยที่ว่าไปปล่อย
เป็นระบบนิเวศ ครับ ครับ ครับ
และเมื่อกี้ที่ฟังไปปล่อยปล่อยเพราะว่ากลัวตัวเองกลัวว่านี่ไม่ดี
ครับ
เจตนาไม่ถูกอะ
ครับ
แต่ถ้ามันเดินเข้าไปในวัดหรือโอ้มีหมาดีๆพันธุ์ดีๆ
ครับ
ตัวละห้าพันหมื่นแสนไปอย่าไม่อยากให้ไปอยู่ในวัดเสียหน่อย ก็มีหมาเยอะแยะไปอยู่ในวัดเห็นเขาอยู่ได้อาตมาเชื่อว่าที่ท่านพยายามดูแลตรงนั้นคือท่านเกรงกลัวท่านเกรงว่าท่านจะรับภาระตรงนั้นไม่ไหวเพราะมันเกินขนาดมันกลายเพื่อไม่สงเคราะห์ต่อกันท่านก็อยู่ไม่ไม่สบายใจข้าวอาหารท่านน้อย
อืม ครับ
คนดูแลท่านไม่มี
ครับ
ไปทิ้งไปขว้างเต็มวัดท่านก็เกิดความเดือดร้อนลายวัดขึ้นเขียนว่าห้ามเอาสัตว์หมาแมวมาปล่อยในวัด แต่อาตมามองอย่างนี้เป็นธรรมชาติก็คือก็แล้วแต่ความปกติ แต่สำคัญว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วในคนในวัดก็ต้องมีระบบการจัดการ
ครับ
ขี้หมาขี้แมวทิ้งเกลื่อนกลาดตามศาลาตามพระเจดีย์มันเป็นภาระมากมายแต่ว่าในภาระนั้นถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยท่านก็รับได้อยู่แต่ถ้าเราอยู่ขึ้นมานี่ชาวบ้านหมู่บ้านนี้แห่กันมาและวัดมีอยู่แค่วัดสองวัดทุกคนเอาหมากับแมวปล่อยวัดได้ถามที่มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ พระอาจจะหนีออกไปธุดงค์หมดวัดนะครับ <laughs>
มา นั่นแหละแล้วต่อไปเราก็ไปไปไหว้หมาไหว้แมวแทนพระกันแล้วกัน
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ใช่ไหม จะได้หมดเรื่องกันไป
ครับอาจารย์จะตอบกระทู้นี้ยังไงครับ
ก็ แต่จริงๆเรื่องหมาแมวนะครับเมื่อหลายปีก่อนไม่ใช่แต่ชาวบ้านนะครับ พระเอง เอาหมาอีกของในวัดหนึ่งไปปล่อยวัดอื่น
โอ้โหขนาดนี้นะครับเรียกว่าโอนสมโนประชากรให้อีกวัดหนึ่งเลยนะครับ <chuckles>
ที่ความมันแตกก็เพราะว่า บอกมีพระกว่าหลังเราไปแนะนำรู้จักพระกว่าหลังมาพูดซื่อๆกับเราอ๋อ องค์นี้นะครับผมจำวัดนี้ผมจำได้ที่อาจารย์ใช้ผมเอาหมาไปปล่อย ใช่พระกว่าหลังหมาไปปล่อยอีกวัดหนึ่งครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอดีตไป เพราะฉะนั้นที่ว่าเมื่อกี้เป็นกลัวหวัดหมาหวัดแมวมันต้องแก้ที่สาเหตุต้นเหตุของมันนะครับที่จะจัดการพัดไปปล่อยที่ที่วัดผมว่าเป็นความผิดเหมือนที่อาจารย์ว่าทุกประการ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วเราคิดดูหวัดหมาแมวเราแก้อย่างนี้ถ้ามันเกิดเป็นหวัดเสือแล้วครับ
อืมแล้วเราก็เอาเสือไปปล่อย
เอาเสือปล่อยวัดนะ
ครับโอ้
แต่ที่กาญจนบุรีเห็นพระท่านชอบ
ครับ
ก็ต้องนึกถึงสาเหตุ เพราะฉะนั้นคนไทยเราในส่วนนี้ผมว่าเป็นการปัดความรับผิดชอบ
ครับ
ใช่
ไม่งั้นครับ
ที่บอก
เดี๋ยวเป็นโรคโรคเอ่อหวัดหัดจระเข้ระบาดฟาร์มจระเข้ก็เอาจระเข้ไปปล่อยที่วัด <laughs> ครับ
นี่ก็ที่มาจริงใช่ เออนี่ก็เครื่องปัดความรับผิดชอบแล้วแล้วก็จะไปพูดว่าถ้าพระมาเลี้ยงบาปเนี่ยคนละเรื่องคนละราวเลยครับ
คนละเรื่องกัน
ครับ
อ่า
เอ๊ะแต่แมวนี่โชคดีกว่าไก่กว่านกนะครับเพราะว่าตอนเป็นไข้หวัดนกเนี่ยโอ้โหเขาฆ่าไก่ฆ่าเป็ดกันมโหฬารแต่ว่าแมวนี่ไม่ถูกฆ่า
อ่า อ่า ครับก็เป็น
ถูกแค่ปล่อยวัดแค่แค่ในประเทศแต่ว่าไม่ประหารชีวิตนะครับ
ครับ คงเป็นความเชื่อถือส่วนหนึ่งนะครับที่เราติดมาว่าฆ่าแมวนั้นเป็นบาปมากเหมือนที่ว่านะครับ
แล้วมันจริงไหมครับอาจารย์
ก็ก็จริงอยู่ที่ที่ว่าฆ่าเป็ดฆ่าไก่ที่เราฆ่ากันเพราะว่ามันมันสัตว์กิน
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อมันจะมีโทษก็ฆ่ามันก็ที่ที่เคยฆ่านะครับแต่แมวนี่มันไม่สัตว์ที่เราไม่ได้กินเมื่อเกิดปัญญานี้ก็นึกอย่างนี้ก็ไปปล่อยกัน
ครับอ๋อแมวเลยโชคดีไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วจริงๆฆ่าแมวนี่บาปแค่ไหนเท่าฆ่าเณรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไอการฆ่าบาปไม่บาปมันขึ้นอยู่กับลำดับนะครับเช่นว่า
ครับ
เณรกับแมวนั้นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะฮะ
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับเจตนาถูกไหมครับ
ครับ
แต่จริงฆ่าสัตว์อื่นอาจจะเป็นหมาแต่ถ้าขึ้นเจตนาแรงก็บาปมากนะครับขึ้นเจตนาแรงมีความพยายามมากความตั้งใจมาก
อ๋อ ครับ
ก็ก็บาปมากขึ้นแต่ว่าเอาเณรไปเทียบกับแมวอะไรนี่มันคนละเรื่องเพราะมันไม่ได้นะครับนะครับ
ครับ อ๋อสรุปว่าฆ่าเณรนี่บาปกว่าฆ่าแมวแน่นอนใช่ไหมครับ
เอาบาปว่า หลายสิบเท่าทีเดียวครับ
ครับ ครับครับพระอาจารย์จะมีอะไรเสริมตรงนี้ไหมครับเวลาเหลืออีกแค่สองนาทีครับ
ก็ ก็สิ่งหนึ่งก็คือความสำนึกที่ดีต่อกัน
ครับ
เรื่องหมาแมวเรื่องธรรมนูญเรื่องทั้งหมดในโลกนี้เนี่ยอยู่ที่จิตสำนึก
ครับ
ถ้าจิตสำนึกนั้นมีแก่นธรรมมีศีลธรรม ก็คือธรรมอันหนึ่งคือหิริโอตัปปะ
ครับ
ถ้าเรามีความเกรงกลัวบาปกันบ้างสังคมจะมีความสุข
ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ คุณผู้ชมครับ แหม เวลาของเราก็หมดลงอย่างรวดเร็วนะครับ แต่เรายังมีกระทู้ยังเหลืออยู่ครับ เราไปชมกระทู้ที่ยังไม่ได้ตอบคำถามกันครับ
จากการที่กระทรวงการคลังมีแนวคิดให้ผลิตไพ่ที่ระลึกส่งเสริมวัฒนธรรม เพื่อดึงเงินจากชาวต่างชาติและส่งเสริมการท่องเที่ยว ในทางศาสนามองเรื่องนี้ยังไง
จากกรณีกองถ่ายหนังอินเดียยกกองไปถ่ายทำที่วัดสุทัศน์ มีฉากโอบกอดและเปิดเพลงเสียงดัง จนเกิดเป็นกรณีพิพาทระหว่างเจ้าอาวาสกับกองกิจการภาพยนตร์ ใครควรจะมีหน้าที่ปกป้องศาสนาและรับผิดชอบมากกว่ากันคะ
ครับ นี่ก็เป็นกระทู้ที่ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายเหลือเกินนะครับ รายการของตามหาแก่นธรรมในวันนี้ก็หมดลงซะแล้วนะครับ คุณผู้ชมอาจจะต้องจับกลุ่มกับกัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรในบ้านข้างบ้าน หรือว่าในที่ทำงานนะครับ ไปตามหาแก่นธรรมกันต่อในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้รายการตามหาแก่นธรรมต้องขอกราบขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ
ขอเจริญพร
ครับ แล้วก็ติดตามชมรายการตามหาแก่นธรรมได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มวันนี้ผมสุเมธโสรสขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ